พี่ใหม่เล่นเกมอะไรอะพี่
counter
counter อันเก่าเหรอหรืออะไร
online
เอามาแล้วเหรอพี่
เซิร์ฟ test เซิร์ฟ test
จริงดิโอ้ตอนนี้ Counter Strike Online มาเลยครับเซิร์ฟ test โอ้พี่
เขาดู counter ของแท้ไหมครับ
จริงวะพี่เฮ้ยภาพมันเหมือนนี่เลยอะ
ดู counter ของแท้ต้องงี้ครับ
โอ้ยทุกคนเล่นหมดเลยถ้าทุกจอเดี๋ยวผมต้องไปเล่นแล้วมั้งแล้วไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปเล่น Counter Online ครับเซิร์ฟ test ไอ้ยะ โอ้โหพี่ ทุกจอเลยจริงๆครับ counter โอ้พี่โค้ดแมนเล่นเป็นด้วยเหรอพี่ counter
โอ้ยเล่นแต่หนุ่มแล้ว
โอ้โหตอนนั้นพี่หนุ่มเหรอ โอเคฮะพี่นี่พี่ยิงอะไรอ่ะ
เต็มเลย
อย่างนี้เรื่องผมเดี๋ยวผมต้องไปลองเล่นมั้งเลยครับกับ Counter Online เพิ่งจะลงเสร็จตะกี้นี่เองครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันครับ กับ Counter Online ตอนนี้ก็เข้าได้นะครับเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อครับก็วันก่อนผมทำไปแล้วเขาบอกว่า ไม่มีขาตั้งกล้องครับมันสั่นครับวันนี้ผมก็เลยจัดขาตั้งกล้องมาเลยครับนี่ฮะ
อะไรพี่
อาจจะจอไม่เต็มหน่อยนะครับมาทดลองกันครับ
กันไหนอะ
มาแล้วครับ
กันหนึ่งก่อนเหรอไอ้กันเอเหรอ
ต้องตั้งชื่อครับ
มันภาพที่ดีตรงไหนวะ
Firenze นี่ครับ
เดิมๆเลยเนี่ยเหรียญผ่านไป
ต่อไปต่อไปต่อไปเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นไงวะ มอบเสบียงของคาม
เฮียลืมซื้อระเบิด
ไม่รู้ครับต่อไปฮะ
นั่น
ปิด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 
บอยโยน โอ้โหเฮียหัวแตกเลย
มาแล้วครับโอ้โหมี
ใจยืนยิง
point มีตังมีปืน ปืนซื้อข้างนอกซื้อข้างในเนี่ย ฮะ
เฮ้ยไม่ต้องซื้อมาซื้อในเกม
แล้วนี่ไม่เกี่ยวอะไรใช่ไหมอ่ะซื้อเกมมาเล่นเล่นด้วยครับเราเสียเวลาเลยครับมาครับเซิร์ฟไหนเนี่ย
ซื้อแค่นี้แหละ
เซิร์ฟเดียวอันแรกเลยเข้าอันแรกก่อนเลย
โนวิกนี่เนาะปกติไม่มีคนนะ ใช่เหรอ
เข้าไปเถอะมีห้องเดียวอ่ะ
เฮ้ยมีห้องเดียวมีคนอยู่ครับ
อยู่ฝั่งนั้นแหละ
มาฮะเริ่มกันครับชัวเอาเตอร์ครับฉากนี้มีชื่อว่าดัตทูครับ
มาแล้ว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 
มาแล้วครับ
บนด้านบนด้านบน
เกียนมาแล้วครับ
มาแล้วฝั่งบน อยู่ข้างบนไง
นี่ครับ กิก เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนี้แล้วเหรอเจ๋งว่า ต่างจากเมื่อก่อนที่รับเลยครับอารมณ์นี่แบบเคยเล่นสมัยก่อนกับสมัยนี้ครับ แต่ว่าภาพยังเหมือนเดิมอยู่เลยอะ แต่กราฟิกมันจะสวยขึ้นเนาะ
สวยขึ้น
เออ
แม่ง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
แม่งเฮียอะไรกูยิง
ยิงวะ
กูก็ยิง
ซื้อปืนไงนะ B4 กำซื้อปืนไม่ได้ไม่มีตังค์ครับพี่น้องเอ้ย
อ๋อเล่น sniper
ไอแชมป์เซิร์ฟ
เล่นไม่ได้หรอก ยิงเองนะ
ซื้อมาแล้วปืน31ครับมาครับ
แบงค์ใจเย็นถ้ามันขึ้นว่าฟาวเมื่อไหร่นะแปลว่าโอเคเล่นไม่ได้แล้ว
เก็บไปหนึ่ง
กดแมนสดเหรอ
ตอนนี้ยังว่า
เหนียวแม่งเลย
เกม
<laughs>
มาเกียร์ ย้ายฝั่งแล้วเหรอ
เล่นไอ้นี่ดีกว่า
ปาระเบิด
ไปเล่นที
พร้อมลุยกันมานานแล้วเฮ้ยไม่ลืมไปมีเสียงนี่หว่า เฮ้ยปืนสั้นว่ะ ไม่ซื้อปืนเลยพี่บอยตายอ่ะปืนเอ้ยอีกหนึ่งตายดิ ตายตายตาย
ไม่ได้ยินเสียง
อุ้ย ปาระเบิดแล้ว
เฟิร์น
ว้าวระเบิดไปกิน เอางานงอกก็โดนลุมมุกตายครับ เรียบร้อยครับ 3,500 ไอ้3,500ครับไม่มีตังค์ซื้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยรู้แล้วเราเก็บปืนนี่วะ
ของดีของดี
เก็บปืนได้ไหม
เก็บได้
เก็บกด J เหมือนเดิมปะ
ใช่
ยิงพวกนี้กันเองได้ปะเนี่ย ลองต้องลองว่ะ
เดินไป
ลอง
เขาว่าไปแล้วพี่
<laughs>
เขาไปวางระเบิดแล้ว
โดนเขายิงตาย
วางบอมสองคน วางบอมสองคนมาแล้วมาแล้ว
ของแน่นว่ะ
โดนตุยครับ <laughs> เฮ้ยตกใจ ร้อยครับตายครับยังไม่ได้ฆ่าใครเลยครับสกอร์ห่วยแตกครับ <laughs> ตาย3 ฆ่า 0ครับ <laughs> งานเข้าแล้วพี่อัง
แกลองหลังลองหลัง
แต่ระเบิดมันไปนู่นหมดแล้วพี่
ไม่มียิงหลอกไปกันแล้ว
ระวังหลังระวังหลัง
ไม่มีนี่ไง โอ้ยฆ่าได้แล้วเว้ย <laughs> ตัวแรก
ใจพี่เก๊เลย
<laughs> ไม่สกอร์ศูนย์เลยครับฆ่าได้แล้วครับ
ดิ
ไม่ตกใจตกใจกองไหนอะ
โอ้ย
ของข้างในของข้างใน
จะรู้ไหมล่ะ
วางระเบิดวางระเบิดจุดวางระเบิด
หน้าตาดิ่งเดียวอะ
จุดวางระเบิดพี่ พี่ไปไหน จุดวางระเบิด
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอจุดบอลมันอยู่ไหนอะกด M ดูได้ปะกดดูไงอะ
เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์
โมงไหนอะต้อง
เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์แล้วซ้ายมือ
เฮ้ยมันไฟใต้ดินไม่เลยเหรอเข้าโมงอะ
มันเหลือตัวแล้วพี่
ใครอะ
ไอ้โตะ
ออกมาเหอะมันก็โตยปะเนี่ยหัวหลุดเลยมีดเลยครับนี่ครับมือมีดครับ
เข้าข้างหลังดิ
ตาย
ไฟไหนอะนี่เหรอ
หลังพี่อะ
ข้างใน
ไหนอะ
มุมกองขวา
เนี่ยวะ มีด <laughs> มือมีดครับมือมีด
เออ
ทำไมอะจะเปลี่ยนปืนไงจะซื้อปืนใหม่แล้ว ปืนยาวแล้วเอาซื้อ C1 ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย C1 ไม่ใช่ปืนไรเฟิลแล้วเหรอ ไรเฟิลมันเนี่ย46อ่ะ
มีตั้งแต่31อ่ะ
ปืนนี้ไม่เอาอ่ะกาก โอ้โหยังมานั่งใส่ว่ะขอโทษ
ช็อตคุณอยากช็อต
อย่าตัวเยอะตัวเยอะตัวเยอะ ตัวเยอะ มามือมีด ไม่ทันเดียวมีเฉาะครับตายทุกทีฮะ มีตังค์ซื้อปืนยังไงขอซื้อปืนหน่อยได้ไหม เท่าไหร่วะ เฮ้ย42มันซื้อไม่ได้อ่ะ อ๋อเราซื้อไม่ได้ซื้อที่ช็อปเท่านั้นปืนเนี้ย กำ
เนี่ย ผมฟังเลย
อย่าบัง
เอาพี่มาแต่ว่า
งงครับหลงทางแล้วครับตอนนี้
ขวาออกขวาออกไปบอมปีหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะซื้อปืนมาไม่ได้ยิงเลยตาย ไรเฟิลด้วย
ทำไมยิงเขาไม่ตายเลยวะ
เขาซื้อเกาะไง
อ๋อ
ไอ้นี่วางอยู่วะ
โอ้ปืนใสมากอะ
ไม่ต้องวิ่ง
โอ้
เข้าไปดูให้เข้าไปดิ
โอ้โหตายตลอดเลย
เฮ้ยข้างหลังเอ๊ะข้างหลังไปไหน
หลังไงอะ
วางระเบิด มันกดอะไรวะ E ป่ะวะ
อีค้างไว้
ตายเก้า
ชั่วชั่ว ฟันไม่ได้อะ เฮ้ยฟันไม่ได้อะ สกอร์ตอนนี้นะครับคิว1ตาย8ครับเกือบกดไลค์แล้วครับพี่น้อง หวยสิ้นดีครับ ชีวิตเศร้าจริงๆ ปืนลูกซอง ลูกซองเนี่ยลูกซองเขียนลูกซองนะครับ B8 82 B ซื้อระเบิดก่อน ซื้อระเบิด
พี่ดูให้หน่อย
หัวอาวุธรอง
เอ๊ะบอมเอ๊ะ คนข้างหลัง
เชี่ย
ลูกิ้งบอย
เอ้า โยนปืนนี้ทำไมอ่ะ
โอ้โหไปไหนกันหมดวะ เฮ้ย พี่อยู่จะอยู่บ้านตลอดเลย
ถูก
โดนลุมอยู่บ้าน
<laughs> แลมโบ้ กดซื้อปืนเสร็จแล้วกด F1 ยืนโดนปืนทิ้งเฉยเลย <laughs> เพิ่งซื้อมา แล้วมันก็บอกกด F1 วะเวลาเข้าหน้าฉากซื้อปืนแล้วยกเลิกกดอะไรอ่ะ
ศูนย์
เอาแล้วไม่บอกวะ
เอ้า
ซื้อปืนมากด F1 อีกทีซื้อ
counter ไงพี่
F ซื้อ31โยนทิ้งปืนเก่าเฉยเลยโอ้อะไรวะ
คนเดียวที่แม่งไม่